โอเคอ่ะ เอาเลยครับพี่ครับพี่เดี๋ยว
พูดดังหน่อยนะ
คะ
ช้าช้าค่ะน้อง
ลูก
โอเคค่ะ
ก็จะเป็นลมขึ้นนะ
อ่ะล่าสุดเพิ่งจบ
อ่ะแฟนมีที่ผ่านมาเป็นไงบ้างคะ
แฟนมีตไปเป็นไงบ้างลูก
หลายคนฟินมาก
ค่ะ สนุกค่ะสนุกก็อย่างที่บอกว่าเป็น fan meet ครั้งแรกที่เป็นแบบคู่ด้วยแบบเราแบบเดี่ยวๆเลยอะไรเงี้ยก็ เป็นบรรยากาศใหม่ๆแล้วก็ได้เจอแฟนคลับที่แบบโอกาสน้อยมากๆที่แบบได้เจอแบบนี้ก็รู้สึกอบอุ่นค่ะ
หวานมาก
ฟินฟินหวานมากนะบนเวทีอ่ะ
ก็ มีหลายอารมณ์ค่ะมีหลาย
เออ
feel ละกัน
ตั้งใจเสิร์ฟมะ
<laughs> เราไม่ได้ตั้งใจเสิร์ฟแต่ว่ามันก็เป็นแบบอยากให้ทุกคนได้เห็นอะไรหลายๆแบบที่ไม่เคยเห็น
เออ นานไหมเตรียมงานนานไหมสำหรับ
เป็นไงบ้าง
fan meeting ครั้งนี้
กับการโชว์ต่าง
จริงๆก็ สักพักเลยค่ะแล้วก็เหมือนเรารับท่ามาจากทางช่องทางแบบพี่แดนเซอร์แล้วเราก็มาเรียนกันเองด้วยเพราะว่ายังแบบไม่มั่นใจอะไรอย่างเงี้ย
ๆอย่างที่มีช่วย train ไหมคะท่าตรงท่าเต้น
ก็ train เยอะค่ะอย่างที่บอกก็คือแบบเหยียบเท้าไปหลายรอบอยู่เหมือนกัน
หรอ
ใช่ความอดทนเขาดีมากค่ะ
เออแล้วขอโทษเขาไหม
ขอโทษ
ขอโทษเขาเรียก
แต่ว่าจริงๆแบบเหมือนเขาน่าจะชินแล้วอ่ะเพราะเวลาเต้นกับหนูทีไรก็จะโดนแบบไม่ศอกก็แบบเข่าอะไรอย่างเงี้ย
เออจริงๆงานครั้งนี้แฟนๆเขาบอกว่าเป็น fan meeting ที่หวานแล้วก็ฟินมาก
ก็ตาม <laughs> ที่ทุกคนเห็นเลยค่ะก็อยากให้ทุกคนแบบว่าได้ความทรงจำแล้วก็บรรยากาศดีๆกลับไป
เออ ตามความรู้สึกเราหวานแค่ไหน
สำหรับมิ้นมันก็เป็นแบบ จริงๆมันก็แบบเป็นมิตรภาพแล้วเราก็แบบเป็น feel อย่างนั้นอยู่แล้วแต่ว่าหมายถึง
เออ
feel อย่างนั้นคือหมายถึงเราแบบทำงานร่วมกันแล้วเราแบบ เชื่อใจกันไว้ใจกันอะไรอย่างเงี้ยเวลาแบบเล่นกันก็เลยแบบสบายใจแล้วก็ทางโชว์ก็คือแบบก็เป็นโชว์อย่างที่ทุกคนให้เห็น
เออ โอ้ชอบโชว์ไหนมากที่สุด
ชอบโชว์ไหนเหรอคะจริงๆชอบทุกโชว์แต่ว่าถ้าให้เลือกก็คงเป็นเพลงฟ้าที่โชว์กันเพราะว่ามันเป็นเพลงแบบ
เออ
ประกอบของละครของพวกเราด้วยแล้วก็เป็นแฟนคลับที่แบบ
เออ
รู้จักจากเพลงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันเป็นเพลงที่เขา ร้องเขาแต่งเนาะแล้วเขาก็
ใช่ค่ะ
เราก็ร้องกับเขาด้วย
ใช่ก็เป็น feel แบบเหมือนได้ย้อนกลับไปในตอนที่แบบละคร
มันก็เลย
on เหมือนกัน
เอออินมากใช่ไหม
ก็ <laughs> โอเคค่ะ
เออ
อ่ะแฟนๆหลายคนก็บอกอยากให้แบบมีโอกาสจัดอีกไหมอยากมีอีกอะไรอย่างเงี้ยหลายคนบอก
อันนี้ก็แล้วแต่ผู้ใหญ่เลยค่ะแต่ว่าเราก็แบบว่าถ้ามีโอกาสก็อยากร่วมงานด้วย
อืม บอกคู่นี้คุ้มค่าเพราะว่าทั้งร้องทั้งเต้น
อาจารย์ดีค่ะ
ทั้งหวานอะไรอย่างนี้
อาจารย์ดี
อ๋อ ก็คือเขา
ค่ะ
train เราหมดเลยเหรอ
ก็ train มีแบบคุณครูด้วยที่คอยสอนค่ะแล้วก็หลังจากแบบเหมือนไล่รับภาพมาความเป๊ะอะไรเงี้ยเขาก็จะเป็นคนช่วย
เออ
train อีกที
บอกว่าลดน้ำตาลรถบรรทุกน้ำตาลคว่ำ
อะไรนะ
<laughs> จริงไหม
กลางงานคอนเสิร์ต
ไม่จริงไปดูด้วยหรือเปล่าคะ
เออ เออ
เห็นอยู่เห็นอยู่ก็หวานอยู
จริงเหรอคะ
เออ่มันปฏิเสธไม่ได้นะลูก
ได้อยู่เหรอคะ ค่ะ
เอาจริงหนูเขินไหมเพราะคนดูก็เขิน
หลายคนก็เขินแทน
มันการแสดงหรือเรื่องจริงคะ
เฮ้ย
แบบ
ถามจริงว่าเขินไหมหนูเขินมากเพราะว่าวันนั้นพี่บูมพี่สาวอะค่ะ
เออ
ปั่นมาก
เออเขา
ชงมาก
ปั่นยังไงเขาพี่สาวอ่ะปั่นยังไงบ้าง
ก็แบบชงแบบเข้าชงอะไรอย่างเงี้ยแซว
เออ แต่เขาก็ชอบอะสิ
ๆก็
เออเขาก็เชียร์สิ
เชียร์
ซึ่งเราก็คอยตามเนาะ
ค่ะ
ไอ้จริง
ไม่นะ
เออ
มันไม่ใส่สูงแล้วคะ
ค่ะ
เอาจริง
เสียงปกติ
จริงอยากจริงหลายคนบอกว่าอยากให้แบบคู่จิ้นกลายเป็นคู่จริงอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ๋อเป็นเพื่อนนะคะเป็นเพื่อนสนิท
อาจจะ
เออแล้วท่ามกลางเสียง
มันมีโอกาสไหมคะหลายคนลุ้นเยอะอ่ะ
ลุ้นเสียงเชียร์ลูก
คือตอนนี้แบบ เนี่ยเดี๋ยวตอบเป็นแบบดาราอีกแล้ว
อ่ะลองตอบแบบดารามาดู
ได้เลย ก็ดูเป็นดาราก็พูดเลยลูก
เป็นดารา
ก็คือจริงๆตอนนี้ก็แบบโฟกัสงาน
เออ แล้วตอบแบบมิ้นท์ล่ะ
ถ้าตามสไตล์เราล่ะ
เออ
ตอนนี้ยังค่ะตอนนี้ยัง
เออ
แต่อนาคตไม่แน่
อนาคตเรื่องของอนาคตอาจจะแบบคือเราไม่สามารถแบบโฟกัสไม่ใช่โฟกัสสิเราไม่สามารถ control ได้ว่าแบบจะเป็นยังไงแต่
เออ
จริง
ว่า
ชอบไหมแบบ
ตอนนี้ก็เป็นแบบความสัมพันธ์ที่ดี
จริงๆพีเขามาแบบหยอดหยอดจริงๆไหมคะ
ก็ไม่นะคะจริงๆเขาเป็นคนแบบเนี้ยแบบจริงๆอย่างที่หนูบอกเขาเป็นคนสุภาพแล้วเขาเป็นคนที่ให้เกียรติทุกคนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ดูแลเรา
เออ เออ เออ
ดูแลดีดูแลดี
มันตรงกับสิ่งที่เราชอบสุภาพให้เกียรติ
สุภาพให้เกียรติหล่อ
แต่สเปคเราก็หมดเลยนะ
นะ
ความสามารถพร้อม
มันเป๊ะอะ
ก็มีค่ะก็มี
เออ
แสดงว่าพีคคือสเปคเราเลย
โอ้ จริงๆหนูไม่มีสเปคแต่ว่าเป็นคนนะคะ
อ่ะลองตอบแบบมิ้นท์สิลูก
คือเราถ้าไม่ใช่ค่าตัดความเป็นด
เอาแบบมีแค่
ดาราอีกแล้วเหรอ
าราตอบเนี้ย มันตรงไหมคะ
ก็ อย่าง
มีตรงกับไม่ตรงเอามีตรง
ก็มีตรงมีตรงมีตรง
มีข้อไหนบ้างข้อไหนที่ตรงกับเรา
ชอบความสูงไหมคะ
ชอบคนทำสีผมล่าสุดไหมคะ
อ่ะจริงๆ
โอ๊ย
ข้อไหนไม่ตรงกับเราอะแบบสเปคเราเลย
โอ๊ยพูดได้เหรอ
ได้เลย
ลองพูดได้ลองพูด
ได้
มันไม่น่าตรงกับเขาหมด
ไม่มีคน
ก็
เออ
ฟังอ่ะ
ชอบคน อ่านเป็นสุภาพบุรุษ
เออ ใช่ไหมล่ะ
มีข้ออื่นไหมคะรอสู
ใช่ เรื่องรูปลักษณ์ไม่ค่อยแบบว่าไม่ได้เป็นสเปคตายตัวแต่ก็อยากได้คนที่แบบรักครอบครัว เป็นสุภาพบุรุษค่ะแล้วก็แบบ นั่นแหละดูแลเราได้
อุ้ยก็ตรงหมดเลยนะ
เขาเป็นแบบนั้นไหมเขาเป็นแบบ
เขาเป็น
แต่ว่าตรงหมดเลยนะ
แต่ว่ายังไม่ใช่แบบหมายถึงว่าณเวลานี้
อ๋อ
พี่เขาผ่านกี่ข้อคะ
ผ่านมาเลยไม่รู้ไม่ได้นับ
ถ้าเป็น
นำไม่ถ้วนเหรอ
เปอร์เซ็นต์
ไม่ใช่
ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์
อ๋อ
โอ้ยให้เปอร์เซ็นต์ไม่ได้เพราะว่าตอนนี้ก็แบบเป็นเพื่อนสนิทกัน
เออ
เป็นอะไรกันเหรอเป็นเพื่อนค่ะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
เออ
แค่ ชงอีกแล้ว
คิดว่ามันจะมีโอกาสพัฒนาไหมถ้าเกิดความคิดของเรา
อืม ตอนนี้คือตอบไม่ได้อะค่ะเพราะว่าก็อย่างที่บอกคือเราโฟกัสเรายังไม่ได้โฟกัสเรื่องงานใช่
งานเป็น
แล้วเวลาเพื่อน
แต่เราค่อนข้างคุยกับเขาบ่อยเนี่ย
ถามว่าคุยบ่อยไหมถ้ามีงานก็คุยได้คุยบ้าง
กลางคืนมีว่าฝันดีอะไรอย่างเงี้ย
ก็ค่อยมี
เฮ้ย
บ้างไหม
ไม่ได้คุยเรื่องงานค่ะ
อ๋อ แล้วชอบไหมเวลาพี่ๆมาถามมาแบบว่ามาเชียร์มาแซวอะไรอย่างเงี้ยเออ
มาชง ไปไม่เป็นเหมือนกันนะ
ไป
จริงแฟนคลับเชียร์มันเขินไหมครับ
ก็เขินค่ะ
เออ
มันฟิลไหมฟิลอย่างเงี้ย
ก็แบบ มันเขาเรียกว่าอะไรมัน จั๊กจี้เหรอแบบ
เอ้ย
มันก็น่ารักดี
มันมีแบบเหมือนผีเสื้อบินอยู่ในท้อง
อุ้ย
จริงมันคล้อยตามไหมมันเคลิ้มตามไหม
ไม่เราก็รู้สึกขอบคุณแฟนคลับค่ะ
อ๋อ
ที่เขาแบบเอ็นดู
มันมีแอบคิดจริงมั้งไหมลูก
เราเคยมีคิดไหมว่าหรือจะใช่อะไรอย่างงี้
เออ
ยังค่ะยัง
ดู
น้องมีสติมาก
แต่
น่ากลัวมากเลยตอนเนี้ยจริงแบบ
แต่ว่าใกล้ถึงวันวาเลนไทน์แล้วนะ
ใช่ค่ะ
เออไม่เหงา
ไม่เหงามีคุณแม่คุณพ่อ
มีไปกับพี่พีคมั้างไหมคะ
เรามีเพื่อนหรือยัง มีเพื่อน
มีเพื่อนไปเดทวันวาเลนไทน์หรือยัง
มีเพื่อนไปหรือยัง
ตอนนี้ยังไม่ได้ plan กับเพื่อนค่ะ
ทำงานไหมว่างไหม
ทำงาน
ว่างไหมวาเลนไทน์ว่าง
หรือว่าง
หนูเหรอคะตอนนี้ยังว่างอยู่ค่ะติดต่องานได้ค่ะ
ไหม
ถ้าพี่เขามาขอแบบว่าเฮ้ยกินข้าวไหมวันวาเลนไทน์
ผล
สมมุติ
ยังไม่มี
แล้วเพื่อนจะส่งดอกกุหลาบให้กันไหม
เอ้ยหรือว่าช็อกโกแลตนะ
ชอบพี่สองคนมาก
เออ
ยังไม่มีค่ะยังไม่มี
เออ
จริงๆถ้าเกิดเขาจีบจริงเราพร้อมเปิดใจไหมคะ
ก็ต้องรอให้จีบก่อน
อันนี้คือฝากบอก
เปล่าค่ะพูดลอย
โอเค
แต่ตอนนี้ยังไม่มีแบบว่า moment นานเนาะโอเคเขาอาจ
ๆยัง
อ่ะรอ
จะจีบแบบไม่จีบเปล่า
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้ค่ะ
อ่ะพี่รอนะ
ค่ะ
พี่รอ
รองานใช่ไหม
พี่รอ
เออ
คะติดต่อได้ค่ะ
มาพูดพร้อมกัน
ค่ะ
โอเค
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณน้องมีน
ขอบคุณค่ะ
รอดแล้วลูก
อะไรนะคะ
ไม่เดี๋ยวไปงานข้างล่างต่อเลย
โอ๊ย
ไม่เดี๋ยวไปถามให้เดี๋ยวไปถามก่อน
ขอบคุณค่ะ
น้องเขินแล้วน้องเขินแล้ว
มินรอดแล้วค่ะมินรอดแล้วค่ะ
รอแล้วเหรอ
เดี๋ยว
ไปรู้แต่
แล้ว